อย่างเงี้ยคนที่ไม่รู้เรื่องเข้าไป L บางทีก็จะโดนลากลงไปเรื่อยๆเห็นไหมดูมือใหม่ตายง่ายไหมมือใหม่ตายง่ายนิดเดียวนะ คราวนี้ไม่รู้นะตรงนี้ไม่รู้นะมันอาจจะ1 ชั่วโมงอาจจะไม่ขึ้นไปเอาตรงนี้ไง ถูกป่ะเพราะสุดท้ายมันอาจจะเป็น4 ชั่วโมง อาจจะอุ้ย จะเป็น ดีดขึ้นนี่แล้วลงนี่ก็ยังได้นะ แล้ว4 ชั่วโมงก็จะลงมาไง ถูกไหม4 ชั่วโมงก็จะลงมา ประมาณนี้ครับ